สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน ในปัจจุบันสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งพวกเราทุกคนก็ได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรค คืออยู่ห่างไว้ใส่แมสกัน หมั่นล้างมือ ถือหลักสะอาดปราศจากแออัด และเพื่อเป็นการเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคให้มากขึ้น ในวันนี้ครูจะขอ นำเสนอ การบริหารกายของสำนักวิทยาศาสตร์การกีฬากรมพละศึกษา ไว้เป็นแนวทาง ให้นักเรียนทุกคนได้นำไปฝึกปฏิบัติการออกกำลังกายเป็นประจำทุกวัน ขอเชิญรับชมและฝึกปฏิบัติตามด้วยครับ
พี่น้องครับ มาออกกำลังกายกับกรมพละศึกษากันเถอะครับ พี่น้อง รักออกกำลังกายคือจุดมุ่งหมายสร้างสุขมวลชนนำชีวิตทุกคนมีสุขภาพดีด้วยสิ่งนี้ กินอาหารครบหมู่ได้นอนพักผ่อนและออกกำลัง คนจะมีพลังมีฝันมีหวังดังใจอยากมี รักออกกำลังกายที่ไหนก็ได้ไม่เกี่ยงที่ทาง ยืดเส้นยืดสายบ้างเลือดลมต่างๆหมุนเวียนได้ดี คนร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตเบิกบานแจ่มใส มีชีวิตห่างไกลจากโรคจากภัยคุกคามไม่มีอันร่างกายของคนเรา จะอับเฉากันอยู่ไปทำไม ทำชีวิตให้สดใส สู่ชีวิตใหม่ด้วยการออกกำลังกายเช้าตื่นแต่เช้า ตื่นไม่ทันเวลาไหนก็ทำได้ วอร์มร่างกายนิดหน่อย แล้วค่อยๆออกกำลังให้สุดแรง รักออกกำลังกายคือจุดมุ่งหมายสร้างสุขมวลชนนำชีวิตทุกคนมีสุขภาพดีด้วยสิ่งนี้ กินอาหารครบหมู่ได้นอนพักผ่อนและออกกำลัง คนจะมีพลังมีฝันมีหวังดังใจอยากมี รักออกกำลังกายที่ไหนก็ได้ไม่เกี่ยงที่ทาง ยืดเส้นยืดสายบ้างเลือดลมต่างๆหมุนเวียนได้ดี คนร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตเบิกบานแจ่มใส มีชีวิตห่างไกลจากโรคจากภัยคุกคามไม่มีอันร่างกายของคน เรา จะอับเฉากันอยู่ไปทำไม ทำชีวิตให้สดใส สู่ชีวิตใหม่ด้วยการออกกำลังกายเช้าตื่นแต่เช้า ตื่นไม่ทันเวลาไหนก็ทำได้ วอร์มร่างกายนิดหน่อย แล้วค่อยๆออกกำลังให้สุดแรงเช้าตื่นแต่เช้า ตื่นไม่ทันเวลาไหนก็ทำได้ วอร์มร่างกายนิดหน่อย แล้วค่อยๆออกกำลังให้สุดแรง รักออกกำลังกายกับกรมพละศึกษา ชีวิตมีค่าร่างกายแข็งแรงรักออกกำลังกายกับกรมพละศึกษา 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 ชีวิตมีค่าร่างกายแข็งแรง
ขอฝากการบ้านให้นักเรียนทุกคนได้ไปฝึกกายบริหารที่บ้านเป็นประจำทุกวันจนเกิดความชำนาญ แล้วส่งคลิปมาให้คุณครูดูในห้องไลน์ประจำชั้นด้วยนะครับ สวัสดีครับ